สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับเลี้ยงอ้นไว้ขายนะครับใครสนใจอยากได้อ้นไปเลี้ยงนะครับผมเพื่อเสริมสร้างนะครับผมเศรษฐกิจสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับผมหรือว่าเลี้ยงไว้ให้ลูกเล่นนะครับผมสัตว์เลี้ยงน่ารักได้นะครับ วันนี้เรามา ให้อาหารอ้นนะครับนี่ครับ จะเป็นข้าวโพดหรือว่าอ้อยนะครับผมข้าวโพดนี่ชอบมากเลยนะครับผมเพราะว่านานๆให้ทีนะครับผมเพราะว่าปีนี้ข้าวโพดแพงนะครับผมเรามาลองดูนะครับผมว่า น้องจะชอบแค่ไหนนะครับ ลองดูนะ โอ้โหนี่ครับ <laughs> ดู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 ตะเกียกตะกายเลยเนี่ยครับผม นี่ครับข้าวโพดนี่ชอบมากเลยเนี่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 ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยหยอกน้องเล่นนะครับผมเนี่ยครับ เอาดูดูดูศึกแย่งข้าวโพดก็มีนะครับ ศึกแย่งข้าวโพดก็มีนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวเล็กก็แข่งกันกับตัวใหญ่ โอ้ปิวล่อนเลยนะครับผมนี่ครับผม สงสารน้องครับ ให้ข้าวโพดนะครับ ดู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 นะครับผม โอ้น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย นี่ครับอ้าวให้อาหารนะครับ ให้อาหารตอนเช้านี่ครับ เอาล่อก่อนล่อก่อนล่อก่อนล่อด้วยข้าวโพด ล่อด้วยข้าวโพดล่อด้วยข้าวโพด เอาศึกแย่งข้าวโพดเกิดขึ้นแล้วครับเนี่ย ศึกแย่งข้าวโพด เอาล่อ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  ล่อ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 โอ้โห นี่ครับศึกแย่งข้าวโพดนะครับศึกแย่งข้าวโพดนะ เอาดูเลยครับท่านผู้ชม ศึกแย่งข้าวโพดนะครับ อ้าวชมเพลินๆเลยนะครับ น่ารักมากนะครับ
<laughs> เออ
ชอบมากนะครับข้าวโพดนะครับ ให้อาทิตย์ละครั้งนะครับข้าวโพด อาทิตย์ละครั้ง
อันนี้ล่ะให้เรื่อง เอ๊ะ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 
ไปเรื่อย
สองตัวนี้ชอบแย่งกันจริงๆเลย เอ้ย เออ เอ้ย เออเออเอากินกินกินไปกินไป เอ้ย ดูไปกองไว้ตรงนั้นน่ะ ไม่ให้เพื่อนกินเลยเหรอ ดูดิ ดูไปแย่งน้องอีกแล้ว นิสัยไม่ดีเลยตัวนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอ้หมู ไอ้หมู เอ้ย กินดีๆนะ ระวังเขาขโมยนะ นั่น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  เดี๋ยวจะมีคนมาขโมยแล้ว <laughs> ไปแล้ว แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นนะ ไม่กิน นิสัยไม่ดีตัวเนี้ย เดี๋ยวแม่เอาให้ไหม อ่ะหรอก น่ะ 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 เสร็จโจร เอ้ย ขี้ลัก ดู ขอบายหน่อย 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 กิ่งทอง ขอบายหน่อย บายหน่อย อื้อหือ อื้อหือ จ๊ะเอ๋ โอ้โอ้ เอ๊ะ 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 มานี่เร็ว นี่เร็ว
สนใจก็โทรมาได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ 0825614365 นะครับ 0825614365
ถึกหลังมัน
นี่ครับ นี่ครับ ดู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 
กินโบราณพอนะลูก
ลานพออาหารมีน้อย
<laughs> ของแพง แม่ถูกหวยจะซื้อให้ทั้งสวนเลย เอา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  เอาเอาเอา กระลุกกระโลเห็นเนาะ
ชอบมากเลย
กระลุกกระโลเห็นเนาะ ได้กินมักสลีแล้วกระลุกกระโลขนาดเลย เอาเล่นอ้อม พากันคาบแล้วก็เล่นอ้อมมัน พอแล้ว
ชอบมากเลยนะครับผมข้าวโพดนะครับ จะแย่งกันเป็นแบบนี้นะครับผม
อันนี้คือหาง
นานๆให้ทีนะครับ ชอบมากเลยนะครับผม
ข้างล่างให้หมดเลยบ่หลังเฮือนดิ
ไม้ไผ่นี้ผมไม่ค่อยให้นะครับ ไม้ไผ่มันก็กินนะครับ แต่ไม่ให้นะครับ เพราะว่ากลัวมันท้องเสียนะครับ
โอ้ยบริษัทขี้ให้
หรือว่า ลำไส้มันจะอักเสบนะครับผม ผมจะเลี้ยงแบบปรับสมดุลใหม่นะครับ ผมเลี้ยงด้วยข้าวโพดกับอ้อยและหัวอาหารนะครับ ใครสนใจอยากศึกษานะครับผมเรื่องการเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์พอตอบได้นะครับ โทรมาติดต่อได้นะครับ 0825614365 นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube บ่าวเดชนครพนมนะครับ จะอัพคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ไปดูอ้นเล็กๆสวัสดี
แย่งน้องทำไม โอ้ย ตาย แบบนี้
ข้าวโพดให้หน่อยหนึ่งฝัก โอเคแล้ว
ดูมันแย่งของน้อง <laughs> ตัวมาใหม่
โอเคแล้วข้าวโพดให้หนึ่ง
<laughs> เอา ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย
เอา
ที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ